สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูบ้านสำเร็จรูปขนาด สาม เมตรคูณหก เมตร หลังคาทรงจั่วนะคะ สไตล์โมเดิร์นมินิมอลค่ะ ความคืบหน้างานตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ด้านนอกกำลังเก็บรายละเอียดสีอยู่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบงานสไตล์นี้นะคะ ลองเข้ามาดูตัวอย่างงานจริงที่โรงงานของเราได้เลยค่ะ หลังนี้ด้านหน้าลูกค้าก็จะเน้นกระจกเยอะมากๆเลยนะคะ มุมซ้ายมือของตัวบ้านจะเป็นกระจกบานวงกลมนะคะ ตรงนี้เส้นผ่านศูนย์กลางถึงหนึ่งเมตรเลยค่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้าข้างประตูนะคะ ก็จะเป็น ประตูหนึ่งบาน แล้วก็จะมีกระจกห้าเหลี่ยมอยู่ด้านบนค่ะ ดีไซน์สวยเก๋ ส่วนซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆหนึ่งบานค่ะ เป็นกระจกทรงห้าเหลี่ยมค่ะ ด้านในบ้านตอนนี้นะคะ พี่ช่างกำลังเก็บรายละเอียดสีอยู่ค่ะ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งระบบไฟฟ้ายังไม่เสร็จค่ะ พื้นเป็นกระเบื้องยางลายไม้ เอส พี ซี ลายไม้นะคะ งานกระจกมองจากข้างในก็คือบานใหญ่มากๆทำให้บ้านดูดูสูงโปร่งค่ะ ใครที่ชื่นชอบงานสไตล์นี้นะคะ เข้ามาดูตัวอย่างงานจริงๆที่โรงงานของเราได้เลยนะคะ